หุ้นให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ฟังดูเป็นคำถามง่ายๆ แต่ตอบยากมาก และที่สำคัญยังเป็นคำถามยอดฮิตเวลาที่เด็กๆ หรือน้องๆจบใหม่เนี่ย ไปสัมภาษณ์งานกัน นะครับ รูปแบบคำถามก็จะมีทั้งตั้งแต่หุ้นได้เฉลี่ย สิบ ปีได้เท่าไหร่ หุ้นเฉลี่ย ห้า ปีได้เท่าไหร่ หรือมองไปข้างหน้าหุ้นควรจะได้ปีละเท่าไหร่ นะครับ เชื่อไหมว่าคำถามง่ายๆแบบนี้ ผมเองก็เคยตอบผิดมาแล้ว นะครับ ตอบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน พบกันอีกครั้งนะครับ ในบทที่สอง ในเรื่องของ asset ต่างๆ สินทรัพย์ลงทุนต่างๆเนี่ย ควรจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ แต่คำนี้ เราจะเพิ่มคำว่า cycle tightening cycle นั่นเองนะครับ คือช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น อ่า ให้มันตรงกับช่วงจังหวะเวลาหน่อยนะครับ พอพูดถึงในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย มันก็จะมีคำถามคล้ายๆเดิมมาอีก แล้วทองให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับ บางคนก็จะบอกว่า เอ้ย ถ้าเงินเฟ้อมา อย่างนี้เราซื้อทองดีกว่าไหม นะ อ่ะ เราไปดูกันนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่บางคนอาจจะคุ้นเคยดี เขาเรียกว่าพีระมิดความเสี่ยงของผลตอบแทน หรือบางคนก็ ก็ ก็พูดกันตรงๆนะ High risk High Return นะครับ High risk High Return ยิ่งเสี่ยงสูงควรจะได้ผลตอบแทนสูง นะ โดยที่ธรรมชาติแล้วเนี่ย ใน ในไทยผมใช้คำว่าโดยนิยามของ ทางทฤษฎีเลยละกันนะ ทางทฤษฎี ทางทฤษฎีเราตีแบบนี้ เสี่ยงต่ำที่สุดคืออะไรครับ คือการฝากเงิน และ การซื้อพันธบัตรระยะสั้นของรัฐบาลหรือตั๋วเงินคงคลัง ต่างๆนะ ไอ้พวกนี้ถือว่าเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับ ความเสี่ยงของเงินฝากก็คือธนาคารถูกไหม ถ้าคุณไปฝากธนาคารเถื่อนเนี่ย อันนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ อย่างบางคนบอกผมฝากสกุล เอ่อ ดิจิตอลบาท ไอ้พวกแบบ ดิจิตอลบาทอย่างเงี้ย เอ่อ ไม่ใช่สิ บัญชีดิจิตอล ปลอดภัยไหม ก็ยัง ไม่ปลอดภัยเข้าเงินฝากนะครับ มันถูกจัดอยู่แบบงงๆนิดนึงนะ แต่คุณต้องแยกให้ดีระหว่างดิจิตอลบาทกับพวกเหรียญคริปโตนะครับ ต้องแยก แยกให้ดีนะ มันคนละเรื่องกัน นะครับ คราวนี้คุณจะสังเกตอะไรบางอย่างนะ เอ้าทองคำ เสี่ยงกว่าหุ้น อสังหา สิ่งที่คนไทยชอบที่สุด กลับอยู่เสียง เอ้ย อยู่สูงกว่าทองคำและหุ้นซะอีก นะครับ โดยที่เวลาเราลงทุนในอสังหาตรงนี้เราจะเรียกมันว่า REIT Real Estate Investment Trust นะครับ เป็น REIT นะแล้วไม่ได้เอาเงินไปซื้อตึกตรงๆนะครับ ในโลกของการลงทุนเนี่ย โลก Capital Market ตลาดทุนเนี่ย เรานำเงินไปซื้อตราสารอันหนึ่งนะครับ ไปซื้อตราสารอันหนึ่งซึ่งอ้างสิทธิ์บนอสังหานั่นเอง อย่างเช่น โอเค แบ่งรายได้ อะไรแบบนี้นะครับ รายได้ก็จะมีตั้งแต่ค่าเช่า เอ่อ หรือบางทีก็เป็นสมมตินะ อาจจะเป็นมันมากกว่าคำว่าอสังหา อาจจะเป็นท่าเรือนะครับ อาจจะเป็นเหมืองอะไรสักอย่างอยู่ที่เขาจะทำออกมาในรูปแบบไหนนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้คำว่าอสังหาในที่นี้นะครับ เราจะใช้คำว่า REIT แทนนะในโลกของการลงทุนนะครับ Data Center แบบนี้ก็นับนะอ่าฟังดูตื่นเต้นไหม ลงทุนใน Data Center ก็ได้โดยที่คุณไม่ต้องทำเองนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะบอกให้จริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นอะไรที่จะพูดว่าผิดก็ก็ไม่ใช่ มันเปลี่ยนไปตามไซเคิลแต่โดยธรรมชาติของมันเลยนะครับ โดยธรรมชาติของมันเลย ผมจัดให้ใหม่นะ ผมจัดให้ใหม่เลยพวกนี้ ตัวนี้นะ มันเป็นกึ่งหนี้กึ่งทุนนะครับ อ่า ผมจะเริ่มเขียนบางอย่างให้นะครับ equity นะ bond นะครับ เราเราไม่ได้ลงเบสิกถึงขั้นแบบหุ้นคืออะไร ตราสารหนี้คืออะไรนะ เอ่อ short term อันนี้ long term นะแล้วก็ sofi bond คือหมายถึงเป็นบอนด์เนี่ย มีหลักประกัน มีนู่น มีนี่ เริ่มซับซ้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ commodity คราวที่ไอตัว REIT เนี่ยมันถูกจัดเป็นอะไรเอ่ย เป็น alternative หรืออย่างเช่นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เนี่ย sub debt เนี่ย มันเริ่มเป็นอะไรที่แปลก พอมันแปลกเนี่ยนะครับ ทางทางทางการและกันก็มีความหวังดี ผมใช้คำนี้นะ มีความหวังดีนะครับ อย่างเช่นหน่วยงานรัฐ อย่างเช่นกลตเนี่ยก็หวังดีแบบว่าเนี่ยมันเข้าใจยากมากเลย เอาความเสี่ยงไประดับ แปด สูงกว่าหุ้นนะครับ ดังนั้น รูปนี้จึงออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าให้พูดกันจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงนะ เชื่อไหมถ้าคนที่ใช้ตราสารอนุพันธ์เป็นจริงๆเนี่ย เสี่ยงน้อยกว่าการซื้อขายหุ้นธรรมดาซะอีก แต่คุณต้องใช้เป็นจริงๆ เพราะใช้ยังไม่เป็นมันจึงไปอยู่ในระดับบนสุดนะครับ มันจึงอยู่ในระดับบนสุดนะ คราวนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรได้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน ที่บอกว่าทองทองคำเสี่ยงกว่าหุ้น แล้ว High risk ควรจะ High Return คุณดูสิ เส้นสีฟ้าเนี่ยคือหุ้นนะ ส่วนอันนี้คือทอง ในเวลาที่เท่ากันคุณลงทุนไปเลยนะครับ ประมาณร้อยปี เป็นไงเอ่ย ได้ต่างกัน ห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์ เอ้า ทองคำต้องได้มากกว่าหุ้นสิ เพราะมันเสี่ยงสูงกว่า จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ไม่ใช่เลย ถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ย คุณดูภาพนี้ดีๆนะ อันนี้เราเรียกมันว่า log scale นะครับ เป็น log scale ข้อดีของการเป็น log scale เนี่ย คือมันจะเก็บความเป็น percentage เอาไว้นะ มันทำให้ภาพดูรู้เรื่อง ถ้าสเกลมันไม่บีบ มันจะเป็นอย่างนี้นะ สเกลธรรมดาเป็นอย่างนี้ คุณเห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะครับ เห็นไหม ไม่เห็นอะไรเลยนะ ในช่วงนี้นะ ดูไม่รู้เรื่องนะครับ แต่พอเป็นอย่างนี้เป็นไง โอ้โห ไอช่วงนั้นเนี่ย มันแกว่งขนาดนี้เลยนะ มันทำให้เราเห็นการแกว่งของมันจริงๆนะ โดยที่พวกหุ้นทองเนี่ย อะไรที่มันขึ้นในระยะยาวนะ คุณ คุณเอาไม้บรรทัดมาตีเส้นได้เลยนะ อันนี้ผมลากแบบชุยๆนะครับ ไม่มีไม้บรรทัดนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โอเวอร์ไปหน่อยนะครับ โอ้ ลากไม่สวย อ่ะ สังเกตไหมผมพยายามทำอะไร ผมก็กำลังตีเป็นแบนของมันอยู่ เป็นช่วงของมัน ตีเป็นช่วงของมันนะครับ ถ้าคุณเอาไม้บรรทัดมาอันหนึ่งเนี่ย มาตั้งแล้วเอียงหน่อยเนี่ย กับตลาดหุ้นที่มันอยู่มาอย่างยาวนานทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ หลักร้อยปีเนี่ย คุณจะค้นพบว่ามันไม่หลุดไปจากกรอบนั้น คุณจะค้นพบว่ามันไม่หลุดไปจากกรอบนั้นเลยนะครับ เพราะหุ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานจริงๆ เวลาช่วงที่มันลงมาต่ำที่สุดเนี่ยก็คืออะไรเอ่ย ช่วงที่มันแย่กว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำ อย่างเช่น สมมตินะ ทั้งตลาดหุ้นมีโต๊ะอยู่หนึ่งตัวมูลค่าร้อยบาท โต๊ะนั้นสร้างรายได้โดยการที่มีคนเช่าโต๊ะไป วันหนึ่งแบบมันฮิตมากๆเลยนะ มันฮิตมากๆเลย คุณเซ็นสัญญาไปแล้วว่าเช่าโต๊ะนี้ปีละสิบบาท ปรากฏว่าโอ้โหมีคนโอ้โหฮิตมากเลย เชื่อว่าในอนาคตมันจะเป็นยี่สิบบาท สมมุติว่ามีคนมาขอซื้อโต๊ะ คุณจะขายโต๊ะในราคาหนึ่งร้อยไหม ไม่ คุณก็ต้องขายแพงนะครับ มันก็ มันก็เป็นอย่างนี้ เวลาต่อมา โอ้โห โต๊ะมันแบบ จากเดิมได้วันละสิบบาท เอ้ย ปีละสิบบาท เหลือปล่อยเช่าเหลือห้าบาท เป็นไง โอ้ คนหมดความเชื่อมั่น จะไปซื้ออะไรโต๊ะตัวละร้อยบาท มันทำเงินได้น้อยลง นะ ใช้เวลานานกว่าจะคืนทุน ช่วงนั้น เซนติเมนต์ แย่ มันก็จะลงมาแย่ นะครับ แต่ในคลาสนี้ไม่มานั่งอธิบายว่าทำไมหุ้นถึงขึ้นลงอย่างนั้นนะ ไม่ ไม่ได้ลงเบสิกอย่างนั้น ผมจะข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ทำคลิปเพื่ออธิบายไอ้เรื่องพวกนี้มาอีกทีหนึ่ง แล้วคราวนี้ อ่ะ ลบเส้นออกนิดนึงนะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าผลตอบแทนเฉลี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ นี่เลยครับ วิธีการนะ วิธีการที่เขาทำกันนะ คุณก็เอาตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย หารกันนะครับ หารกัน แล้วก็คิดค่าเฉลี่ยต่อปีออกมา หรือ หรือ หรือคุณอาจจะเอาสักช่วงเวลาหนึ่ง หารกัน แล้วคิด คิดออกมา บางทีมันก็จะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ บางทีมันก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ บางทีที่แย่ๆก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นคุณไปเอาอะไรแบบนี้นะครับ เอาอะไรแบบนี้นะ ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ย มันก็มีวิธีคิดมากมายหลายแบบ มี มีอย่างอื่นด้วยนะ อย่างเช่น เราเอาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ดูว่า หนึ่ง ปีถัดไปได้เท่าไหร่ หนึ่งปีถัดไปได้เท่าไหร่ แล้วมาเฉลี่ยกันนะครับ เป็น arithmetic นะ แต่โดยธรรมชาติสิ่งที่เขาจะทำกันนะ ในระดับ ในระดับงานวิจัยเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาปัจจุบัน เอาอดีตมาค่าหนึ่ง แล้วก็ปัจจุบันนะครับ หารกัน อย่างมากก็ rolling return คือหมายถึงคิด คิดวันแล้วก็เฉลี่ยนะ แต่ตัวเลขพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคุณไม่ได้ทำเองนะครับ เดี๋ยวจะมีคนทำให้เยอะแยะเลย ผมใช้คำนี้นะ มีคนทำให้เยอะแยะเลย ต่างคนต่างวิธีการนะครับ ตัวเลขมันก็หนีไม่พ้นแถวๆนี้หรอก ผมใช้คำนี้เลยนะ ส่วนทองนะครับ ทองเนี่ย อันนี้เพิ่มมาให้ ผมไม่ได้เพิ่มหรอกนะ อันนี้ไปเอารูปมาจากใน Google นะครับ เขา เขาใส่ inflation adjust เข้าไปนะของปี สองพันยี่สิบ นะว่าทองเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ เพื่อที่มันจะได้เอาไว้เทียบได้ไงว่าคนเนี่ยกลัวขนาดไหน อะไรประมาณนี้นะครับ ให้ความรู้สึกว่าทองอ่ะแพงนะ แพงขนาดไหนก็ช่วงปี แปดสิบ นะ ก็เคยแพงประมาณนี้นะครับ ถ้า adjust เข้าไป แต่ถ้าไปดูราคาเป็น nominal ยู เอส ดี เนี่ยก็อยู่แค่เท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบ นะ เทียบกับที่มันขึ้นทะลุมาแถวๆ สองพัน นะ โอ้ผิด ตรงนี้จะขีดเส้นอาจจะวง เอาวงไม่ติด นะครับ สังเกตไหมทองเนี่ยเป็นอย่างนี้ สามสิบ ปีวิ่งทีหนึ่ง นี่ก็อีกสัก สามสิบ ปีวิ่งอีกทีหนึ่ง แต่ในขณะที่มันวิ่งเนี่ย มันก็จะมีแบบ ไอ้ตรงนี้เขาถูก fix ราคาไว้นะ มันเลยไม่กระดิก นะครับ ตรงนี้ที่ที่เริ่มปลดปลดล็อกตรง Bretton Woods นะ หลังจากนั้นก็วิ่งขยับค่อนข้างไปเป็นไปตามสากลมากขึ้น แล้วก็ตรงนี้หลังจากจีนเปิดประเทศปี สองพัน นะครับ มันก็ขึ้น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  นะ แล้วก็มา peak ปื๊ดเลยช่วงที่มี คิว อี ครั้งแรกนะครับ มาตอนนี้ก็มี คิว อี อีก ทองเนี่ยก็ดูจะเป็น cycle สามสิบ ปี ส่วนหุ้นเนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรเอ่ย เป็น cycle ที่ ต้องไปดูแต่ละประเทศนะ แต่ละประเทศ แต่โดยทั่วไปเนี่ยครับ เวลาพูดถึงหนึ่งวัฏจักรหนึ่งรอบธุรกิจของของไอ้พวกเนี้ย มันจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทั้งนั้นเลยนะ นะครับ คราวนี้ถ้าเราทำแต่ละแต่ละอันไปเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันไปเอามาจากเน็ต นะ เอามาจากเน็ต นะครับ ซี เอ จี แกนนี้คือ return นั่นเอง ซี เอ จี อาร์ return เฉลี่ยต่อปี อันนี้คือ volatility เอส ดี บางทีคนก็เห็นมันเขียนว่าเป็นเครื่องหมาย sigma บางทีก็เขียน เอส ดี บางคนก็เขียนว่า volatility volatility คือ คือ เอส ดี ที่ annualize เป็นปีนะครับ หมายความว่าไงเอ่ย บางคนเขาเอาข้อมูลมา สามสิบ ปีมาทำทีเดียว บางคนเอาข้อมูลมา หก เดือน มานั่งทำ ทีนี้มันคุยไม่รู้เรื่องไง มันก็เลยต้องมีหน่วยนะครับ หน่วยก็คือความผันผวนต่อหนึ่งปี นะ เห็นไหม ตัวนี้ก็คือที่เขาทำมา คุณก็จะเห็นว่ามันต้องเป็นเส้น ขึ้นอย่างนี้คือ high risk high return ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณตัดทองออกนะ เส้นมันก็จะเบ้ขึ้น ถ้าคุณใช้อะไรที่มันแบบ อ่า ผมใช้คำว่าเวลาเยอะๆกว่านี้ มันจะเป็นเส้นโค้ง exponential นิดหน่อยขึ้นไปนะครับ คือความเสี่ยงหนึ่งหน่วยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น กับ return เนี่ย ผมใช้คำว่ามันก็ จริงๆมันก็ไม่โค้งอ่ะ มันแล้วแต่ แล้วแต่ช่วงเวลานะ แต่ก็คือ ยิ่งเสี่ยงมาก ยิ่งได้มากนะครับ แต่ ลบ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  แต่อยากให้ดูตรงนี้นะ ตามความเข้าใจของเราแล้วเนี่ย High risk High Return ยิ่งความเสี่ยงสูงสูงเสี่ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอตัว ผลตอบแทนต้องสูงจริงไหมครับ ปรากฏว่าทองได้น้อยกว่าหุ้น small cap แล้วหุ้น small cap ก็ได้น้อยกว่า ยู เอส ที่เสี่ยงสัก เซ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ด นะ ผมก็เลยจะบอกอย่างนี้ คุณลองมาดูรูปนี้แทน อันนี้ก็มีคนมาทำ อันนี้เป็นของ บี เอ็น พี นะครับ เป็นของ บี เอ็น พี เขาขึ้นหน้าเว็บเอาไว้ นะ ปี สองพันสิบห้า ทำ ten year expected return คำว่า ten year expected return เนี่ย เออผมก็ไม่ได้อ่านนะนะว่าเขาใช้วิธี เอาอดีตเฉลี่ยสิบปีเฉลี่ยมาวางหรือว่าเขาเขา forecast ไปในอนาคต นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เห็นไหม ตัวเลขเนี่ยมันมันเปลี่ยนนะ เป็นหน้าเป็นเป็นอะไรไม่รู้มันขยับดีดดิ้นได้นะครับ ดูง่ายๆเลยก็ ก็อย่างเช่น ขอบ เอช จี Euro มันก็ได้น้อยลงนะ ขอบ เอช จี Euro ตรงนี้เห็นไหม ก็น้อยลง Equity จาก สิบ อี เอ็ม เหลือ แปด นะครับ มันก็ไปอยู่ที่ว่าคุณทำตัวเลขช่วงไหนน่ะ นะครับ อยู่ที่คุณทำตัวเลขช่วงไหนน่ะ นะ ไม่ต้องห่างกันถึงสี่ปีห่างกันแค่ปีเดียวเนี่ย คราวนี้เหลือเจ็ดนะ คราวนี้เหลือเจ็ด นะครับ คราวนี้เหลือเจ็ด นะ แต่คุณก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันก็จะมี range ของมัน ถ้าคุณทำไปถึงจุดหนึ่งนะครับ มันจะมี range ของมัน ซึ่ง นั่นทำให้ดูอย่างนี้ครับ ให้ไปดูในอดีตเนี่ยว่าในช่วงเวลาไหนใคร perform เป็นยังไง นะคุณแล้วคุณก็ลองขีดเส้นดู นะคุณก็จะเห็นว่า REIT เนี่ยเป็นของแชมป์รัวๆเลยนะ เห็นไหม ช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นนะเกิดอะไรขึ้นมันหายหายไปเลยนะ คุณลองดู สี่อันดับแรกมันหายไปสองปีนะครับ ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด มันหายไปเลย ปี สองพันสิบแปด มันติดอยู่นะ แต่มันมันเป็นไง มันลบสี่นะครับ มันลบสี่ คือไม่ได้ดีนะ นะครับ มันกลับมาอีกทีปี สองพันสิบเก้า นะ คุณจะเห็นว่ามันมีมามาหายหายนะครับ มันมาหายมามาหายหาย ตัวนี้เป็น ฟุตซี่ เอ็น เอ REIT North America REIT นะครับ ก็รวมแคนาดาอะไรพวกนี้ด้วย นะ คราวนี้เนี่ย Large Cap Stock เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย นี่เลย มันก็จะอยู่บนๆตลอด อะไรที่มันอยู่บนๆมาตลอดอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นสินทรัพย์ที่ ผมใช้คำว่าน่าลงทุนนะ นะครับ น่าลงทุน และกราฟเนี่ยเนี่ยทำโดยพวกคนที่ผมใช้คำว่า ยู เอส base แล้วกันก็ถึงเขียน หุ้นต่างประเทศเป็น international stock เป็น เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ เอฟ อี เนี่ยซึ่งผมว่าก็ไม่ได้แฟร์เท่าไหร่นะ นะครับ ส่วน อี เอ็ม อี เอ็ม ก็ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging คุณจะเห็นว่า อี เอ็ม บทที่มันกำไรมันก็กำไรหนัก สี่สิบ แปดสิบ เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้เราคุยกัน แปด ถูกไหมอันแน่นอนมันก็มีปีที่เท่าไหร่ลบสิบสี่ลบสิบสี่ลบห้าสิบเห็นไหม ลบสองก็มีนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าของที่แกว่งมาก เดี๋ยวได้ที่หนึ่งเดี๋ยวได้บ๊วย เดี๋ยวได้ที่หนึ่งเดี๋ยวได้บ๊วย สลับกันอย่างเงี้ยแกว่งมาก ดังนั้นเนี่ย โดยธรรมชาติแล้ว volatility ของเขาจะสูงเป็นธรรมดานะ เห็นไหมสูงที่สุดเลย ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้สิบปีเนี่ยมันเป็นปีที่โวมันมันต่ำผิดปกติผมใช้คำนี้นะ ที่ผมเคยลอง back ทำในอดีตเนี่ย หุ้นนะครับ โดยปกตินะ หุ้นนะ กองทุนหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แต่ตั้งแต่มันมี คิว อี ไอ้สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน drop ลงอย่างมากเลย ลงไปเหลือ สิบสาม สิบห้า ส่วน อี เอ็ม เนี่ยมันอยู่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยความเสี่ยง แล้วก็ลงมาเหลือ ยี่สิบ คำคำว่าความเสี่ยงคืออย่างนี้ คือ สมมุตินะ บอกว่าได้เนี่ยเนี่ยดูรูปนี้ก็ได้บอกได้ แปด ใช่ไหมครับ แปดเปอร์เซ็นต์ expected return แปด ยี่สิบ ตัวเนี้ยคุณเอาไปบวกเป็น มันจะอยู่ในช่วง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเอาเอาแปดลบยี่สิบ คือลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือมีโอกาสตาเนี่ยคือตัวเลข ผลตอบแทนที่จะได้ใน หนึ่ง ปี มีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณที่จะได้ผลตอบแทนลบ สิบสองถึงยี่สิบแปด กว้างเป็นทะเลไม่มีประโยชน์เลย ถูกไหม อย่าคิดอย่างนั้นมันก็ยังพอบอกเราได้นะ สมมติคุณไปลงอะไรอย่างนี้นะ ลงอย่างเช่น อ่ะ อันนี้ได้เท่าไหร่ เอานี่หน่อยละกัน อ่ะเนี่ย High Yield Bond ยุโรป อันนี้ของเขาเขาให้สี่ถูกไหม โวให้ สมมติอยู่ อยู่เจ็ดแล้วกัน แปด เจ็ด คิดเลขง่ายเป็นแปด แปลว่ามีโอกาสที่จะได้เท่าไหร่เอ่ย หก มีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในช่วงลบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ดูดูไม่แย่นะ ดูไม่แย่ นะครับ มันใช้บอกเราอย่างนี้ นะ อืม คราวนี้นะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะ ว่ามันไม่ใช่ทุกประเทศที่มันจะได้เหมือนกัน ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะได้เหมือนกันนะครับ เหตุผลนั่นเหรอ ดูนี่สิ อินเดีย Corp Bond อินเดีย Corporate Bond นะครับ แท่งม่วงนี้ สิบ ปีมันก็อยู่ตรงนี้ ห้า ปีมันไม่มี อันนี้ไม่มี แล้วถ้าคุณไปดู bond yield ของอินเดียนะ โอ้โห สูงมากเลย เทียบกับประเทศอื่นนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ให้อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ผมจำได้แม่นเลย สิบ ปี ประเทศอื่นให้อยู่ สอง สาม อย่างเงี้ยนะครับ มันต่างกันมาก ถ้าคุณไปดูแบบ หุ้นไทย คุณไปดู เอ้ย คุณเอาแบบของไทยมาวาง คุณไปเอาของจีนมาวาง คุณก็จะได้ หน้าตาที่มัน ไอตารางนี้ที่แตกต่างกันไปอีก นะครับ หน้าตาที่แตกต่างกันไปอีก ตรงนี้เองเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ว่า ให้ยึดของฝรั่งเป็นหลัก อ่ะ ผมใช้คำนี้เลยนะ ยึดของฝรั่งเป็นหลัก วันหนึ่งเมื่อตลาดเราพัฒนาจนแบบพัฒนาถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะเข้ารูปแบบของฝรั่งนะครับ มันจะเข้ารูปแบบของฝรั่ง แต่เราไม่มี High Yield Bond เราไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนในพวกนี้มันเขาก็แยกๆออกมา คุณก็ดูเป็นก้อนเห็นไหม มันก็กระจุกกระจุกกันนะนะ มันก็กระจุกกระจุกกันนะครับ อืม ตัวบอลเนี่ยจะพิเศษหน่อย อ่า bond bond เนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วนะ ถ้ามีคนถามว่าผลตอบแทนของตราสารหนี้ควรจะได้เท่าไหร่เนี่ย เป็นอะไรที่ตอบยากที่สุด นะครับ กับถามว่าหุ้นญี่ปุ่นควรจะได้เท่าไหร่ ตอบยากที่สุด อะไรที่ก็แล้วแต่ที่มัน ไม่กำไรเลยในช่วงแบบหลายๆสิบปีอะ แบบไซเคิลยาวๆมันไม่กำไร คุณจะคิดเลขยาก ส่วนบอนด์เนี่ยก็คือกำไรอย่างเดียวนะ กำไรอย่างเดียว ในอดีตก็ยากเหมือนกัน บอนด์ให้ดูอย่างนี้ นี่คือ yield ถูกไหม ตัวนี้แกนแกนนี้คือ yield นะครับ ราคาบอนด์แปรผกผันกับ yield นะ ว่าง่ายก็คือ ตรงนี้ที่เราเห็นมันลงอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยราคาบอนด์เนี่ยขึ้นพลืดอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นพลืดเลยนะ คือเงินลงทุนบอนด์ของคุณเนี่ยจะกำไรมหาศาล มันเป็น super cycle ของบอนด์เป็นเวลา สามสิบ ปี และตอนนี้ที่เขาเก็งกันเนี่ย เขาเก็งกันว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ทำให้บอนด์เนี่ยจะขาดทุน บอนด์เนี่ยประกอบไปด้วยสองอย่าง ถ้าหุ้นประกอบไปด้วย สต็อกเนี่ย คือ cap gain ถูกไหมครับ บวก dividend บอทองเนี่ย น้ำมันอะไรอย่างนี้เนี่ย มีแต่อะไรเอ่ย มีแต่ cap gain ส่วน บอน ก็จะมีอะไรเอ่ย cap gain เช่นเดียวกัน cap gain เป็นสิ่งที่มีทุกคนนะครับ บวกกับคูปอง ว่าง่ายก็คือบวก yield นั่นเองนะเอาภาษาคนนะครับ คุณซื้อตอนไหนคุณก็ได้เท่านั้นน่ะคุณเห็นสี่แปลว่าตอนที่คุณซื้อคุณได้ yield สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ current yield นะ ใครที่เป็นนักเรียนแล้วมานั่งดูแล้วงง current yield นะ คุณยังอย่าเพิ่งไปสน yield to maturity อะไรพวกนั้นนะ นะครับ คุณเห็นมันเขียน สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คุณซื้อคุณก็ได้ สี่ นะ สิ่งที่เราต้องคิดเนี่ยก็คือถ้ามันเป็นขาลงอย่างนี้คุณได้เงินได้ cap gain แน่ๆนะครับ ในขณะเดียวกันคุณก็เอาเนี่ยคูปอง yield แต่ละปีบวกเข้าไปเช่น cap gain สี่ บวกกับคูปองอีก สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ปีถัดไปได้ cap gain สามบวกคูปองอีก มันก็ต้องเป็น ก็ต้องคิดเป็น base นะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด แล้ว นะครับ ตั้งต้น หนึ่งร้อยเจ็ด ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบ คราวนี้คุณก็ต้องคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า จ่ายเป็น สาม บาทดีกว่า เพื่อความง่ายนะ จ่าย สาม บาทบวก สาม ถัดไปลบสองบวกสาม บวกหก บวกสามนะไม่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน จะได้คิดเลขง่ายนะครับ คุณจะเห็นว่ามันบวกค่อนข้าง static fix เพราะฉะนั้นตอนที่บอนด์มันบวกสูงๆเนี่ยคุณได้เยอะมากเลยนะ บวกแปดบวกอะไรเงี้ยนะครับ ต่อให้มันขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็ยัง บางคนเขาถือไว้เขาก็ยังกำไรนะ คราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าถือบอนด์ตัวสั้นหรือยาว เอาละเริ่มยากนะครับ เริ่มยากเดี๋ยวไว้ เรื่องนี้ไว้ไปคุยต่อที่เรื่องของบอนด์ นะ เรื่องของบอนด์ นะครับ โดยธรรมชาติเลยเวลาคนให้ expected return ของบอนด์เนี่ยเขาก็จะให้อยู่ที่ประมาณเนี่ยคุณคูปองอยู่เท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น เพราะเขาเชื่อว่าดอกเบี้ยมันยังขึ้นไม่ได้ นะครับ เผื่อๆต้องเผื่อติดลบด้วยเพราะดอกเบี้ยมันขึ้นมันขาดทุนนะ ภาพมันจะกลับกัน นะครับ สิริรวมมันก็เลยประมาณนี้นะ จริงๆถามว่าตัวเลขนี่แฟร์ไหม เอ่อ ณ วันที่ทำรูปนี้ค่อนข้างเก่า ไอ้ตัวนี้มันก็เปลี่ยนอ่ะนะ ตอนนี้ก็เหลือสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้ว ถูกไหมเงินฝาก ฝากแบบไปฝาก fix ศูนย์ หาวิธีฝาก fix ให้ได้หนึ่งนี่ก็ไม่ง่ายนะ นะครับ รูปนี้คือพันธบัตรนะ สามถึงสี่ ถ้าช่วงเลวร้ายหน่อยก็สอง นะ ที่คนบอกว่าไม่รู้จะเอาเงินไปไหนก็คือเรื่องนี้แหละ ฝากเงินไม่ได้ถูกบีบให้มาลงทุนหมด นะครับ อสังหาเนี่ยเชื่อไหมว่าสมัยจี๊ดๆเนี่ย ได้กัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบสาม เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะอะไรเอ่ยเพราะปันผลก็ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหมถ้าเมืองไทยอ่ะแต่ถ้าที่ ยู เอส มันจะได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู เอส ให้ สามเปอร์เซ็นต์ ถึงสี่เท่านั้นเองนะ ยิวแถวเอเชียมันสูงนะที่ไทยสิงคโปร์อย่างเนี้ยมันสูงนะครับ บวก cap กง cap gain นะ ส่วนหุ้นเนี่ย สิบถึงสิบสอง นะครับ ทองเนี่ยเป็นอะไรที่ขึ้นตามเงินเฟ้อ รูปก็เห็นไปแล้วเนี่ยสามสิบปีมันวิ่งปลื้ด เนี่ยมันจะเป็นแบบกระดุมกระเดือแบบงงๆอ่ะแล้วอยู่ๆมันก็วิ่งพลึดปีละสิบ สิบ สิบอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นแค่ค่าเฉลี่ยเฉยๆนะน้ำมันอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็มีอย่างอื่นนะครับใส่มาอย่างเช่นการลงทุนทางเลือกนะอย่างเช่นกระเป๋านาฬิกาช่วงนี้น่าจะเกินห้าไปแล้วจริงไหม นะครับส่วนคริปโตอะไรนี่ยังยังไม่รู้เท่าไหร่นะผมก็ ให้มันไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะเท่าไหร่ดี นะครับ นะก็ คราวนี้ เนี่ยมันคือแบบในช่วงทั่วไป เดี๋ยวพอเรียนจนจบคอร์ส ควรจะมา revisit ตรงนี้ใหม่ เพื่อเขียนมันว่าอะไรจะเป็นเท่าไหร่อันนี้คือเป้าหมายที่ผมตั้งใจว่าจะให้ทุกคนทำได้ นะ นะครับเป็นสิ่งที่ คุณเรียนจนจบชุดนี้แล้วควรจะได้แบบไม่ถูกไม่เป็นไรหรอกแต่อย่างน้อยมันควรจะคิดได้ว่าเออมันควรจะได้เท่านั้นเท่านี้นะในช่วง cycle ดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับ ถัดไปก็เดี๋ยวมาเรียนเรื่องนี้กันนะ ว่าแล้วถ้าเราจะลงทุนเนี่ยมันมีทางไหนได้บ้างนอกจากไปซื้อ Single Stock หรือไปซื้อ เอ่อ หุ้นกู้ไปซื้อทองเนี่ยซื้อน้ำมันคุณคงไม่ซื้อน้ำมันแกลลอนเป็นถังๆมาตั้งนะครับ มันลำบาก นะส่วนจะไปซื้อหุ้นเป็นตัวเลยคุณก็ยังซื้อไม่เป็น นะครับแต่บางคนเล่นหุ้นเก่งอยู่แล้วที่มาฟังคอร์สนี้ก็เชิญเลยครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ